แท้จริงแล้วในคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์เนี่ยมันก็ต่างกันนิดเดียว คนหนึ่งเนี่ยมองหาสิ่งที่ขาดอีกคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ คนหนึ่งเนี่ยมัวแต่นั่งนิ่งเสียดายกับคนที่จากไป อีกคนเนี่ยขอบใจกับคนที่ยังอยู่ข้างๆ อีกคนหนึ่งเนี่ยมองหาแต่วิธีลืม แต่อีกคนเนี่ยทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนหนึ่งเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงว่าอย่างนั้นนะอีกคนเนี่ยเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเปลี่ยนไป เพราะผูกไว้กับความเป็นอนิจจัง คนหนึ่งเนี่ยคิดแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่า อีกคนเนี่ยเห็นค่าคนที่รู้ค่าตัวเองอะคนหนึ่งเนี่ยพูดไม่คิดกับคนที่รัก อีกคนเนี่ยคิดก่อนพูดกับคนที่รัก คนหนึ่งเนี่ยมองหาแต่ความรัก แต่อีกคนเนี่ยเข้าใจจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่มีคนรักก็ไม่เป็นทุกข์เนี่ย คนหนึ่งคิดแต่ครอบครอง อีกคนเนี่ยเข้าใจว่าการที่ไม่ครอบครองเนี่ยก็จะไม่มีการสูญเสียนะคนหนึ่งเนี่ยหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อดับทุกข์ อีกคนเนี่ยเรียนรู้ว่าทุกข์เนี่ยอยู่ที่ใจมิใช่หรือ อีกคนเนี่ยเก็บทุกเรื่องเนี่ยมาคิด ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยอภัยทุกเรื่องก่อนนอนนะ
สมณะพระพุทธท่านกล่าวไว้ว่า ความรักเป็นโทษ ความโกรธเป็นทุกข์โดยแท้ ที่ใดมีรักที่นั่นเนี่ยมีทุกข์ทุกอย่างนั่นนะเป็นทุกข์ดังนั้นเนี่ยทำทุกวินาทีเนี่ยให้มีค่าที่สุด ไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะแต่ก็เพื่อตัวเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานึกเสียใจเนี่ยภายหลังนะเครดิตนะวิปัสสนาจารย์และสตอรี่สีดำ